จางตา โอ้เป็นตาแซ่บเนาะอยากได้ขั้น ขั้น แซ่บแซ่บ
มาแล้วครับพี่น้องเลยครับนี่ โอ้ เจียวขมเด้อร้านเนี่ย ผู้ใดมาต้องสั่งนะครับเมนูเนี่ย เอ้าสวัสดีครับแม่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ คุณแม่ครับอันพี่น้องถามว่าร้านลาบร้านนี้ร้านตั้งอยู่ไหนเนาะครับแม่
ตั้งอยู่บ้านทานครถนนลำห้วยเหนือจ้า
ครับจังหวัดร้อยเอ็ดเท่าเนาะครับเนาะ
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อยู่แถวแถวนาค่ายทหารนี่แหล้วเนาะ
แถวนาค่ายค่ะ
ครับ เมนูที่ขึ้นชื่อทั้งของแม่นี่เป็นเมนูอย่างแน่เนาะครับแม่ ที่คนมากินมาสั่งดูไหม
ก้อยเสือขัวค่ะ
ก้อยเสือขัวสิ
ค่ะกับ ออมม้ามออมเนื้อออมร่วม
ออมมาม ออมร่วมนะครับ
ค่ะ
ก็มีลาบก้อยซอยเสียมีซอยจุกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับแม่ขายมาจากปีแล้วนะครับเนี่ย
หลายปีแล้วค่ะว่างนี่ตะหลานกันเลย19 ปีแล้ว
ป๊าดแม่ขายตั้งแต่เนื้อโลเลยบาทกว่าแม่เนี่ย
ตะโลละ80ค่ะ
ป๊าด
ตะกี้เอาบ้าน หนองบัวทองค่ะเพิ่นขาเนื้อมาส่ง
ครับ ครับ
ตะกี้หมดมือละ20 โล
อยู่สองตายายผมมา
ใส่ตากับยายนี่เลย
ครับร้านลาบตายายเนาะ
ค่ะ
พี่น้องเอิ้นว่าไงวะ
เอิ้นยายหงวน
ยายหวนเนาะครับร้านลาบยายหวนเนาะ
ยายหงวนชื่อ
นาค่าย ได้ข่าวว่าเป็นขวัญใจผู้ใดกว่าแม่อยู่นี่ร้านลาบอยู่นี่
อัน ลูกชายทหารค่ะ คันมือใดบ่มากะเป็นเงียบเหงาลูกทหารก็ได้คันจมหากะมาโลด
อ๋อ <laughs> อันผู้ใดบ่สะดวกมาอยากโทรมาสั่งไปก่อนงามคนหลายมีเบอร์โทรบ่แม่เนี่ย
มีเบอร์โทรอยู่ครับ
แม่บอกเบอร์โทรพี่น้องครับเนี่ย
090
ครับ090
585
ครับ
3512
3512เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ขายทุกมื้อ
ขายทุกมือเว้นแต่สิไปหาหมอ
<laughs> เริ่มจะโมงแล้วแม่
เริ่มตั้ง7 โมงจ้ะ
ครับ
2 โมง
เริ่ม 7 โมงจนว่าเนื้อสิหมดหรือว่ามีเวลาเลิกอยู่
กะเดี๋ยวนี้บ่สำบายกะบ่ายโมงหรือเนื้อเหมือนละกะเศร้าจ้ะ
ก็เศร้าเลยเนาะครับเนาะ
จ้ะ เพราะว่ากำลังตกจักหน่อย
ครับ
ไป ผ่าตัดมาใหม่
ครับเอาบ่กวนแล้วนะแม่ลูกค้าโทรมาแล้วครับ
ค่ะ ครับผม
ครับขอบคุณหลายครับแม่สวัสดีคัรับ
ลาบีกันคร บครับผม
มาครับพี่น้องครับเอาอันแรกเอาซอยจุกันเลยนี่ ซอยจุนะครับ ครบวงรอบพอดี เจียวขมเลยร้านนี้ ผู้ใดมาต้องสั่งนะครับเมนูเนี่ย สุดยอดเลย ขมลำเลย ครับ มันตับพี่น้องเอ้ย เห็นตับบ่ ครับ หน้าค่ายเนาะครับพี่น้องเนาะอยู่บ้านท่านครนะพี่น้องเด้อ ต้มพี่น้อง ลองข้อกัน โอ้ต้มเปื่อยดีครับ นัวพอ มาแบบหลายๆเลยพี่อังพี่น้อง ว่าที่เป็นคันแท่หน้าเนาะครับเนาะดอกจอก ที่ใส่เนาะครับซื้อแนวเลยพี่น้องเด้อ ก้อยเสือขัวครับพี่น้องไป
ล้างสะอาดกับข้าวบ่แกงมา
สำหรับ ทหารนะครับเพิ่นหูจักดีนะครับร้านลาบร้านนี่นะครับ ส่วนมากก็ช่วงพักเที่ยงคนสิหลายนะครับ ตัวนี้ยากยุงหลามตัวนี้ <laughs> ครับขวัญใจทหารร้านลาบขวัญใจทหาร <laughs> ครับเลย ที่เด็ด นะครับ อันนี้เป็นก้อย นะครับลาบ น้องเอ้ย มา หอม เอาหัวแล้วหัวเองครับ ติดใจจุแล้วครับเด้อ พี่น้องเอ้ย โอ้ เลยผ่านไปผ่านมาทางจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ลองเข้ามากินเบิ่งเด้อครับพี่น้องบรรยากาศเป็นบ้านๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งว่าบรรยากาศเป็นไงนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า แล้วก็ลูกค้าเพิ่นหลายนะครับขายมาเติมมันขายสองตายายเลย มันเฮ็ดสองตายายเพิ่นเลย เนื้อแบบเปื่อยบ่ มาลิ้นก่อนนะ ใส่เกี๊ยมผมไปน้ำยังไง เกลียดเลยอ่ะ ก้อย ไม่น่าแซ่บเลย นะครับ อ่ะ ขม นะครับ มันมีความขมของบีนะ ข้าวคั่วพริกเราคั่วเองนะครับเครื่องการเฮ็ดลาบเนี่ย อันบักพริกข้าวคั่วข้างในเสมอนะครับมันมีความแสบอยู่แล้วนะครับ นี่บ่ แล้วฝักเองเนี่ยอยู่นี่มันฝักผมบ่ได้ปั่นเลย แซ่บครับพี่น้อง นะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเด้อ ฝากร้านลาบนะครับร้านลาบสองตายายนะครับร้านลาบบรรยากาศ บ้านๆนะครับบรรยากาศเป็นเฮียนเป็นซ่านนะครับพี่น้องเนาะเป็นกันเองนะครับบรรยากาศเขามานั่งนี่ก็ทักหาคุณแม่แล้วเลย ผู้ใดอยากสายลาบสายก้อยนะครับในร้อยเอ็ดนะครับบรรยากาศเงียบๆนะครับเป็นค่อนข้างที่เป็นส่วนตัวอย่างน้อยนะครับพี่น้องเนาะเอา ขอบคุณคุณหลายๆครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับมาพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ